ครับก็ วันนี้นะครับก็มีการประชุมเพื่อ พิจารณาก่อตั้งพรรคการเมืองตาม มติ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ในการ ชุมนุมใหญ่ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่ สนามกีฬามหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์รังสิต ทั้งหมดวันนี้ก็มาประชุมกัน 21 คนที่ได้ลงชื่อ ในการประชุม แล้วก็ได้มีการประชุมกันแล้ว ก็ได้ มติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์นะครับ ว่า พรรคนี้ ให้ตั้งชื่อว่าพรรคการเมืองใหม่ วันนี้มีผู้หญิง 13 คนผู้ชาย 8 คนในการร่วมก่อการจัดตั้งพรรคการเมืองนี้ ซึ่ง มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า New Politics Party ชื่อย่อภาษาไทยก กจุดมจุดมจุดนะกมม กจุดมจุดมจุด
มม้าสองตัว
นะ มมาสองตัว
การเมืองใหม่
ชื่อภาษาอังกฤษก็ New Politics Party ตัวย่อ NPSP นะครับเพื่อไม่ให้ซ้ำ NPS S สิงคโปร์ P เพราะว่าพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพราะทุกทีมันก็มีกมอะไรก็ไม่อยู่ไปตรวจสอบแล้วมันซ้ำกันก็พยายาม มีตัวย่อที่จะไม่ซ้ำที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับให้เลือก หัวหน้าพรรคผู้ก่อการเป็นนายสมศักดิ์โกศัยสุข แล้วก็ คุณอภินันท์ โชติรสเสรณี เป็นรองหัวหน้าพรรคคุณสมศักดิ์ อิสมันยีเป็นรองหัวหน้าพรรค คุณ สุริยะใสกตศิลาเป็นเลขาธิการพรรค คุณพิชิตชัยมงคลเป็นรองเลขาธิการพรรค คุณลัคนาดิษยสรินเป็นเหรัญญิกพรรค คุณพานุมาตรพรหมสูตรเป็นนายทะเบียนพรรค พลเรือโทประทีปชื่นอารมณ์เป็นโฆษกพรรค คุณสุทธิอัจฉาใส ก็เป็นกรรมการบริหารพรรคนอกจากนั้นที่เหลือก็เป็นกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดนะครับ ตามรายชื่อที่
แจ้งเพิ่มเติม
จะแจ้งซึ่งอยู่ในบัญชีนี้นะครับเดี๋ยวก็จะ
ที่หลอกให้นักข่าวเลยเดี๋ยว
ถ่ายเอกสารให้ก็แล้วกันเพราะว่า เพื่อจะได้ ไม่เสียเวลานะครับก็มี ทุกภาคส่วนนะครับมีคุณฉัตร กุลคำมีอ่อนคุณอาภารัตน์ ชาติชุติกรรมจร คุณนิตยากุรดาน คุณชยาบุญเพชรพรหม คุณจีรนันท์ อินทสุริวงศ์ คุณบรรจงนาแส คุณชยาดาสริญญามาศ คุณวิลิตเตชะไพบูลย์ คุณสวนีรุ่งช่วง คุณพรชุลี คงขวัญ
หมื่นขวัญ หมื่นหมู
คง
คงขวัญ
คุณเพลินพิษ คุณทองพิษอะไรทอง
ท้องมา
นวลเนี่ย ทองวนคุณเสน่ห์หงทอง นี่ตกใครไหมครับ นะครับ
โฆษกอาจารย์ประชีพนะ
คุณประเทศพูดแล้ว
ประชีพโฆษกประจำโฆษก
ครับก็
เพลงประจำพรรค
เพลงประจำพรรคขึ้นแล้ว
ของน้องค่ะ
ซึ่งในการที่จะดำเนินการไปจดทะเบียนอย่างเป็น ทางการเราจะไปวันที่ 4 วันพฤหัสที่
พฤหัสที่ 4
4 มิถุนายนนะครับ จะไปเวลา 8.00 น.ที่นั่นใช่ไหม
กกต.
ครับที่กกต.ที่แจ้งวัฒนะนะครับ อันนี้คือ สำหรับรายละเอียดนะครับในการที่จะ ผู้สื่อข่าวจะซักถามก็ให้ซักถามได้นะครับแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้ทางเลขาธิการ พรรคคุณสุริยะใสกตศิลาได้แถลงการต่อเชิญ
ผม เพิ่มเติม ท่านหัวหน้าพรรคนิดหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นการดำเนินการตาม ระเบียบข้อบังคับและก็กฎหมายพรรคการเมืองนะครับซึ่ง กำหนดว่า ต้องมีการประชุมกันอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ทั้ง 21 คนที่เข้าประชุมวันนี้ ได้ผ่านความเห็นชอบของ5แกนนำนะครับที่ใช้หลักการ คัดเลือกโดยยึดโยงกับตัวแทนภาค ตัวแทนสาขาอาชีพ และก็กลุ่มองค์กรแนวร่วมนะครับที่ร่วมเคลื่อนไหวกับเรานะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็น ตำแหน่งชั่วคราวนะครับหลังจากนี้ ถ้ากกต.รับรองการจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับทาง พรรคก็จะมีการประชุมเพื่อที่จะคัดเลือก หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคทุกตำแหน่ง อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ริเริ่มนะครับที่จะขอจดทะเบียนพรรคในวันที่4พฤษภาคมนะครับส่วน สีของพรรคคือสีเหลืองกับสีเขียว สีเหลืองนี่คือการเชิดชูระบอบประชาธิปไตยมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับหรืออุดมการณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สีเขียวคือ การเมืองสะอาดนะครับหรือการเมืองที่ไร้มลพิษ นะครับซึ่งมีความหมายในเรื่องของ ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องทรัพยากร เหล่านี้ด้วยนะครับแล้วก็ความเป็นธรรมทางการเมือง นะครับส่วนโลโก้ของพรรคเนี่ย เมื่อกี้เข้าที่ประชุมแล้วก็ ให้ไปปรับปรุงนะครับวันที่4คงเห็นกันนะครับคงเห็นรายละเอียดกันให้ไปปรับปรุงบางส่วนในรายละเอียดบางตัวอยู่นะครับวันที่4ก็จะมีความ มีโลโก้ที่ชัดเจนไปนะฮะ สำหรับ นโยบายพรรคก็เป็นหลักการกว้างๆนะครับวันนี้แล้วก็รวมทั้งระเบียบข้อบังคับนะครับถ้าสื่อมวลชนจะสนใจ ก็ถามทางพี่สมศักดิ์ได้นะครับ
สรุปเบื้องต้นคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมด 21 คนนี้แบ่งเป็นกรรมการพรรคธรรมดา
อย่างที่ระบุ7ตำแหน่งนะครับหัวหน้ารองหัวหน้า2เลขา1รองเลขา1โฆษก1นายทะเบียน1แล้วก็ เฮรัญญิก1ที่เหลือเป็นกรรมการบริหารพรรคทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นไปตามพรบ
ครับ
พรรคการเมือง 2550
สรุปว่าใครเป็นโฆษก
โฆษกพลเรือโท ประทีปนะครับชื่นอารมณ์นะฮะ รองหัวหน้าก็ ขวามือคุณสมศักดิ์ก็เป็นคุณพินันท์โชติรสเสรณีนะครับ พันธมิตรจากภาคตะวันตกนะครับซ้ายก็ รู้จักกันในนามพี่ออสคีตานชลีนะครับจริงๆก็คือคุณสมศักดิ์ นามสกุลอะไรนะพี่ อิสมันยี อิสมันยีนะครับซ้ายมือผมอาจารย์ลัคนาเป็นเหรัญญิกพรรค นะครับแล้วก็ฝ่ายทะเบียนพรรคคุณ พานุมาตร พรหมสูตรนะครับทำธุระอยู่ข้างนอกนะฮะที่เหลือก็จะเป็น กรรมการบริหารพรรคซึ่งมีทั้งตัวแทนภาคแรงงานเช่นคุณเสน่ห์หงทอง ภาคเกษตรนี่ก็มีคุณวิริเตชะไพบูลย์นะครับและที่เหลือก็จะเป็นตัวแทน ภาคต่างๆนะครับทั้งหมดนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับพี่น้องพันธมิตรที่ฟังอยู่ นะครับ ผมเข้าใจร่วมกันว่านี่เป็นเพียงคณะผู้ริเริ่ม นะครับถ้าพรรคได้รับการรับรองเป็นทางการก็จะมีการประชุมกันอย่างเป็นทางการเพื่อคัดเลือก หัวหน้าพรรคและก็ตำแหน่งบริหารในส่วนอื่นๆด้วยนะครับในภายหลัง